All of these walkers saying, come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take.
โอเคครับผมกำลังกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งแล้วนะครับผมนะครับและวันนี้ผมก็จะมาโปรโมท channel FRENGOOD CH นั่นเองเป็นช่องเพื่อนนะครับผมนี่นะครับนะครับโอเคนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เป็น Minecraft Serve GTA นะครับก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft แล้วก็เกมต่างๆครับ Ranger ก็มีนะครับ แล้วก็แท็บเตอร์นะครับแท็บเตอร์ไอเกมที่มันร้องเพลงไอที่มันกดอ่ะนั่นนะประกาศแล้วก็ โอ้ยก็ เห็นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับ Minecraft เลยนะครับผม โอเคนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับนะ ก็ถ้าเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้ก็รบกวนที่จะกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนี้ด้วยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย